5 สัญญาณที่ยังบอกว่าเขายังแคร์คุณนะจากงานวิจัยระดับโลกนะเขาบอกว่าคู่รักที่เป็น healthy relationship นะครับที่มีสุขภาพดีเขาเนี่ยจะพยายามมองหากันว่าคู่รักของเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่นะคู่รักกลุ่มนี้นะครับ จะมองหาคู่รักถึง 86% ในขณะที่คู่รักที่ไม่ healthy นะครับหรือความรักที่มันใกล้พังแล้วเนี่ยจะสนใจคู่ของตัวเองเนี่ยลดลงเหลือแค่ 33% เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะมี trick นะครับว่าวิธีการสังเกต 5 สัญญาณ ว่าเขายังแคร์คุณอยู่นะครับข้อ 1 เขาอยากรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน นะครับอยู่ที่ไหนแล้วไม่ใช่รู้เพื่อจับผิดนะครับไม่ใช่รู้เพราะว่าจะได้แบบรู้ทางหนีทีไล่เอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้วเว้ยเดี๋ยวหลบก่อนนะเอาชู้ไปหลบก่อนนู่นนี่นั่นแต่อยากรู้เพราะว่าเหมือนกับมีความห่วงใยนะครับข้อ 1 อยากรู้ว่าอยู่ไหน ข้อ 2 อยากรู้ว่าทำอะไรนะครับกิจกรรมนั้นเขามีส่วนร่วมได้ไหมเธอมีส่วนร่วมได้ไหมนะมันแปลว่าเขาสนใจและเขาแคร์เรานะหรือว่ากิจกรรมพวกนั้นทำแล้วอันตรายไหม เหนื่อยเกินไปหรือเปล่ามีอะไรให้เขาช่วยไหมนะครับข้อ 3 อยากรู้และอยากทำความเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่ายอันนี้สำคัญเลยนะข้อนี้หลายคนคิดว่าการที่เขามาทำดีกับเราเนี่ยมันคือเขารักเราแล้วเขาแคร์เราแล้วบางทีไม่นะหลายครั้งเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับช่วงเริ่มต้น แต่คุณต้องถามตัวเองดีๆว่าเขาเนี่ยอยากจะทำความเข้าใจอยากจะรู้จักคุณจริงๆอยากจะรู้ความรู้สึกของเราไหมในตอนนั้นๆใน moment นั้นๆนะครับอยากรู้ด้วยการอะไรอยากรู้ด้วยการถาม วันนี้เธอเป็นยังไงบ้าง นะไม่ใช่การถามแบบเป็นคำสร้อยนะวันนี้เธอเป็นยังไงบ้างนะถ้าคู่รักที่ไม่แคร์ก็จะตอบว่า อ๋อก็สบายดีอีกฝ่ายนึงเปลี่ยนเรื่องเลย คุณรู้ไหมวันนี้ผมทำนู่นทำคือไม่ได้ฟังสิ่งที่เราตอบอันนี้แปลว่าเขาไม่ได้แคร์และคำถามนั้นเป็นแค่คำสร้อย เหมือนกับท่อนสร้อยในเพลงประมาณนั้นซึ่งไม่ได้มี meaning อะไรแต่ถ้าคู่ที่เขาแคร์กันนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องนั้นไปถึงไหนแล้วแล้วคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะพออีกฝ่ายหนึ่งได้พูดได้ระบายแล้วก็คุณจะดูว่าเขาพยายามจะมีอารมณ์ร่วมกับคุณหรือเปล่านั่นก็เป็นตัวแสดงให้เห็นว่าเขามีจุดเชื่อมโยงทางอารมณ์นะครับก็จะทำให้คุณกับเขามีความผูกพันกันมากขึ้น นะข้อ4นะครับก็คือ เขาอ่ะอยากตามใจอยากเอาอกเอาใจคุณไม่ใช่แค่ครั้งคราวนะแต่เป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณตามใจเขาบ้างเขาตามใจคุณบ้างอันนี้ถือว่าเป็นความรักที่ healthy นะบางทีเราคิดว่าเขาต้องมาตามใจเราทุกอย่างหรือเราต้องไปตามใจเขาทุกอย่างถ้ามันเกิดความไม่ balance ไม่สมดุลเนี่ย ก็ถือว่าไม่ใช่ความรักที่ healthy สักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นต้องดูตรงนี้ด้วยเช่น ร้านอาหารนี่ เดี๋ยวผมมารับนะ คุณชอบกินชาบูเดี๋ยวผมมารับเดี๋ยวผมพาคุณไปกิน คุณชอบดูวิวเมืองเดี๋ยวผมพาคุณไปกินแบบที่หรูๆสวยๆเลยนี่คือเขาพยายามเอาอกเอาใจเราซึ่งจะมีมากๆในช่วงแรกของความรักนะครับแต่ช่วงฟื้นฟูก็เหมือนกันถ้าช่วงฟื้นฟูเนี่ยเขาอยากให้รักมันดีขึ้นเขาอยากจะแก้ไขอยากจะปรับปรุงตัวเองนะครับตรงนี้มันก็จะมาด้วยเหมือนกันนะแปลว่าเขายังแคร์คุณอยู่นะ ข้อ5ก็คือเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆนะบางทีเหมือนจะเป็นรักทางไกลอย่างนี้การอยู่ใกล้คืออะไรได้บ้างพยายามติดต่อทุกครั้งที่มีเวลา แชทมานะครับ report ทุกอย่างวันนี้กินข้าวกับอะไรคุณกินข้าวกับอะไรแลกเปลี่ยนรูปกันดูนะครับบางทีก็วิดีโอคอลทุกครั้งที่จะคอลได้นะอันนี้ถ้ารักทางไกลเนาะถ้าแบบรักทางใกล้ที่เจอกันบ่อยๆเขาจะพยายามเข้ามาใกล้ๆใน area ที่เป็น private zone ของคุณนะเข้ามาใกล้ๆคุณเลยเอียงตัวเข้ามาหาคุณอยู่ใกล้ๆคุณได้กลิ่นกายคุณเขาได้กลิ่นกายคุณคุณได้กลิ่นกายเขานั่นแหละคือความรู้สึกที่อยากใกล้ชิดแปลว่าเขายังแคร์คุณมากๆนั่นเองถ้ามี5ข้อนี้แปลว่าคุณอยู่ในโหมดของความรักที่ค่อนข้างจะสุขภาพดีแต่ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีวิธีแก้อย่างเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือคุณสามารถทักโค้ชได้ปรึกษาเบื้องต้นไม่มีค่าใช้จ่ายทักโค้ชมาได้เลยนะครับ